สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการแกะเทปนะครับ ยิมโนด่างนะครับ ที่ผมได้ทำการกราฟไว้ใน EP ที่แล้วนะครับ ส่วนก่อนอื่นผมก็จะ พามาดูต้นนี้ครับ คือต้นนี้เป็นการกราฟ พูนะครับ เป็นต้นที่เราตั้งใจว่าจะช่วยชีวิตเขานะครับ กลับกลายเป็นส่งเขากลับดาวไปเลยนะครับ <laughs> ครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็จะ เอาเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วกันนะครับ พอดูจากแกนตอแล้วเขาคงจะ ดูแก่แล้วนะครับ โอเคมาเริ่มจากต้นแรกนะครับ ผมก็จะ แกะ เทปออกนะครับ ต้นนี้เป็น หน่อของ โคลนซีเปียนะครับ โคลนบีนะครับ โคลนนี้ก็จะมี สีสันที่สวยนะครับ สีเป็นสีตุ่นๆนะครับ สีเหมือนกาแฟนะครับ เมื่อโตมานะครับ ยังเป็นโคนที่นิยมเลี้ยงกันอยู่นะครับ ขออภัยในมุมกล้องนะครับ เพราะว่าผม จับกล้องมือเดียวนะครับ แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ โอเค ต้นนี้ผมคิดว่า น่าจะ ติดนะครับ ดู ก็ปกติดีนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ตอนที่ ยอดเขาเดินนะครับ ถึงจะ พูดได้ว่าเขาติด 100% นะครับ โอเค ต้นต่อมานะครับ เป็น พิงเจแปนนะครับ คนนี้ก็นิยมเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เขายังให้ลูก ด่างสวยนะครับ ที่ได้ยินมานะครับ จาก หลายๆคนที่ทำการ ผสมนะครับ จากรุ่นพี่บ้างนะครับ โอเค ต้นนี้ก็ ดูลักษณะก็ปกติดีนะครับ ไม่ได้เน่าไม่ได้ ยุบอะไรนะครับ ก็จับดูก็แน่นๆนะครับ ก็ลุ้นให้ยอดเดินเหมือนเดิมนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก2 อาทิตย์หรือ1 เดือนนะครับ ส่วนโคลนนี้นะครับ เป็น ใจแอนพิงค์นะครับ เป็นโคลนที่ผม ชอบนะครับ เพราะว่า เขาจะมีลักษณะแบบว่า ระหว่างภูนะครับ ระหว่างภู เขามีสีด่างซึมๆนะครับ เป็นสีเขียวอ่อนๆปนกับสีชมพูนะครับ ซึ่งเป็น โคนที่สวยนะครับ โอเค ต้นนี้ก็ จับดูก็แน่นๆเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าจะ ติดเหมือนกันนะครับ โอเคครับ 3ต้นก็ น่าจะมีเปอร์เซ็นต์รอดทั้ง3ต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งก็กลับดาวไปแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบการอัปเดตไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ